แป้งตลับตัวนี้ราคาดีมากกดเลยค่ะ เร็วๆกดเลยค่ะ โอเคหรือจะเอาวันนี้นะคะดินสอเขียนคิ้วจาก139เหลือ100เดียวกดเลยค่ะ กดเลยค่ะโอเคหรือว่าจะเอากันแดดนะคะจาก179นะคะเหลือแค่107 บาทกดเลยค่ะ กดเลยค่ะนะคะ หรือจะเอาแป้งฝุ่นนะคะจาก39เหลือ29กดเลยค่ะ ตัวนี้แป้งวิงเนื้อ shimmer ดีมากนะคะกดเลยค่ะ โอเค กดอีกทีหนึ่งค่ะ กดเลยค่ะ สุดยอด ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมค่ะ
เธอหน่อยแล้ว
ไม่ผสมน้ำหอมนะคะเป็นครีมน้ำนม
เธอหน่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอคะโอ้เอากอดให้พลังนิดนึงค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายเหนื่อยหรือยังคะ
หายเหนื่อยแล้ว
โอ้ย